กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมช่างจีนะก็วันนี้อยู่เกม Mecharashi นะครับนะ ก็ <laughs> คุณจะเห็นว่าผมแดงๆนี้ก็คือเวลตันแล้วนะครับมาสำหรับ tier 5มั้งใช่ไหมที่จะขึ้นไป อีก tier หนึ่งไหม มันขึ้นไป tier เท่าไหร่อะ ผมล่าสุดอยู่5ใช่ไหม5 5 3ดาวขึ้นไป6ป่ะ อาจจะขึ้นไป6นะครับนะซึ่ง ผมต้องไปนั่งไล่ทำด่าน 6-6 ให้ถึง 6-6 นะ ซึ่ง ตัวผมอู้อยู่ที่ อยู่ 6-4 นะครับนะ <laughs> สายเอื่อยอาจประมาณนี้นะครับนะส่วน กิจกรรมล่าอิสระนะครับช่วงนี้ก็เหลือ9วันนะครับก็หลังจากเล่นด่านบอส โหดๆไปแล้วนะครับตัวเบลเลอร์เทอร์แล้วมันก็จะมีสลับด่านให้มาให้เราเล่น นะครับนะก็จะมีมาริซ่ามาให้จะมีด่านเนื้อเรื่องปนๆกระด่านที่ใช้ตัวละครมาริซ่าอะไรประมาณนั้นมา แล้วก็เราก็เล่นไปเรื่อยๆครับได้เพชรนะครับนะพอเล่นจบแล้วก็ถ้าเป็นด่านที่มันมี quest มันก็จะได้ตัวนี้มาด้วยนะครับนะแล้วก็ผมก็แลกสิ่งที่ผมแลกก็คือมีแลกอันนี้มาได้ช่วงแรกใช่ไหม มาเอาหนึ่งเอาอันนี้ก่อน แล้วก็มาเอาอันนี้นะครับแล้วก็เอาสีนะครับจริงๆควรจะเอา bio mechanic อะไร ควรจะใช้มากกว่าแต่เราเลือกตัวกาชากับสีมากกว่า <laughs> ต่อไปก็คงจะแลกไอ้นี่แหละมั้งนะเพราะมันดูเท่ดีจริงๆควรอย่างมากควรจะแลกไอ้นี่นะครับนะอันนี้ผมอาจจะไม่แลกก็ได้เพราะว่าถึงมีบูเบิร์ตแต่ว่า skin ก็ไม่จำเป็นผมก็คิดว่าไม่จำเป็นสำหรับผมนะ ก็เหลืออย่างก็คือไอตัวภาษาญี่ปุ่นเท่ๆอันนี้นะครับกับอันนี้แหละ นะแต่ว่าดูแล้วต้องใช้ประมาณ700เท่าไหร่1,025ผมคิดว่านะไอตัวนี้อาจจะไม่ต้องแลกก็ได้ครับนะไว้เหลือๆค่อยว่ากัน ซึ่ง 1,025 ก็น่าจะเราต้องเล่นอีกหลายด่านเลยเพราะว่ายังเหลืออีกหลาย quest เลยนะครับนะ แล้วพอเล่นผ่านบอสไปสักพักผมไม่แน่ใจว่าไอโหมดอีกโหมดนึงคือเปิดตามวันหรือเปล่านะครับก็จะมีให้เราเลือกเล่นนะครับนะ ด่านแรก นะครับนะผมก็เล่นไปแล้วแล้วก็ได้ตั๋วแล้วแล้วก็เลือก3ด่านนะครับว่าศัตรูก็มีเพชร มีตั๋วกาชาแล้วก็ไอตัวนี้นะครับนะเอาไปแลกของรางวัล ผมไม่แน่ใจว่าเราการเลือกเล่นของเราอะเราเลือกเล่นแล้ว มันจะ ปิดอันอื่นแล้วสมมุติผมเลือกเล่นจะเอาเพชรนะครับนะแล้วพอไปเล่นอีกอันหนึ่งเล่นไม่ได้แล้วนะครับหรือเล่นอันนี้เล่นไม่ได้แล้วผมนะขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมอันแรกนะครับผมไม่ได้สังเกตว่ามันมีตัวไอเลื่อนตัวนี้ด้วยใช่ไหมผมก็เลยกดเล่นไปอันแรกเลยนะครับนะ อะไรประมาณนั้นนะครับนะอันนี้ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันที นะ เดี๋ยวจริงเราเล่นไปเลยแต่อันนี้มันเป็นเล่น2ด่านนะครับนะก็คือเล่นต้องเล่นทีมอันนี้เล่นด่านเดียว ลองด่านเดียวก็ได้ ลองไปดูซะหน่อย อาจจะไม่ผ่าน <laughs> เพราะว่า40มันก็น่าจะเก่งอยู่มั้ง คลิปนี้คงจะยาวมั้งเนี่ยถ้าเล่นด่านแบบไม่มีไกด์อะไรเลยอันนี้ไม่รู้อะไรมาเลยครับกดเข้าไปแบบสดๆเลย ไม่มีรู้อะไรมาก่อนโอเคด่านเป็นด่าน กำจัด แล้งเล้ง คงไหนวะเล้งหมูเหรอ กระดูกเล้ง เล้งมึงอยู่ตรงไหน อะเล้งโอ้โหแล้วโคตรเยอะเลย โอ้ตายแล้ว โอ้โหแม่งแบ่งเป็น2ทางซะด้วย ลื้ออยู่ไหนอะเล้ง กำจัดเล้งฝ่ายเราถูกกวาดล้างหมด ตึงผมว่าตึงแน่นอน ดูจากภาพประกอบโอ้ยตรงนี้ตึงนะ คนก็ต้องเยอะ ไอ้ตรงนี้รับงานเยอะ ผมโยกย้ายหน่วยอันนี้ไปก่อน ตรงนี้ก็2ตัว อันนี้ต้องฝ่าไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้อยู่ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วตัวใส่ระยะไกล
Me and Pachi are all geared up.
เอาสิ
Raise your neck and face your execution.
ไปประมาณนี้แล้วกัน รูเซียเล้งโอ้โหตัวเบลเลอร์หุ่นมันใหญ่แค่ แล้วมันอยู่ข้างๆนี้มันยิงถล่มมามันเลย แสดงว่าเราต้องกำจัดเป้าหมายไม่ให้เดินทางไปใช่ไหม ไอ้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน มีแต่ตัวปัญหาแล้วเนี่ย
I have noticed.
มียิงเตือนด้วย เองจะยิงเตือนฉันได้ไงเพราะฉันไกลกว่า
Follow the rules.
<sighs> That engine oil aroma hits me every time.
ตึง ได้อยู่มั้ง โหยิง โอ้ไม่จัดอีกสักนัดหน่อยครับ โหกว่าจะตัดเข้าทางได้ นัดเดียวร่วงไหมไม่ร่วง
Resistance is futile.
โอเคนัดเดียวร่วง
Think before you act. Rosa,
เราแค่กำจัด บอสให้ตายไปแค่นั้นนะครับให้ไวที่สุดก่อนถึงจุดหมายมั้ง
I'm here.
ของเขาจะ escort ฝั่งบอท escort ส่วนเราเน้น แม่งยิงซับ โอ้มันฮิวด้วยแล้วมันยิงสอง น่าเกลียดเกิน เฮ้ย โอ้โหมึงลูกเล่นเยอะจังวะ ตอนเป็นบอสมาสู้ก็ลำบากกันเนี่ย แม่งเอาทุกทางจริงๆเลยบอสตัวนี้ <laughs> เอาหมดว่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งทนไว้ลูก มาตรงนู้นอีก เยอะจัด
Hmm.
ไฟทิ้งก่อน
Roadkill coming through!
ผมจะให้น้องหลบ
Engine oil aroma gets me every time.
ต้องให้น้องหลบก่อนตัวนี้ก็ต้องหลบ แม่งขวางทาง
Follow the rules.
ข้างหน้าก็ต้องเคลียร์
I have my plan.
มันยิงแล้วเดินไม่ได้ด้วย <laughs> ไม่นะ อย่าละ ก่อน
Broken parts, we're on it like oil on metal.
เฮ้ยมันเล็งตัวไหนวะ อ๋อมันเล็งไอ้นี่ของเรานี่หว่า ผมขออนุญาตย้อนก่อน มันเล็ง support เรา งั้นก็ support ไม่ต้องยิงไปเลย
Kick its ass!
ไอ้นี่ก็ไม่ยอมตายสักทีนะ จบ turn ไม่ได้ใช้ทำงานเลย เนี่ยเหลือ14เหลือไว้ทำไม
Rosa, I'm here.
บูเบิร์ดมันถึกถึกจังนะบูเบิร์ดฝั่งศัตรู
No one can stop us!
ถอยไปตั้งหลักดีกว่า มันยิงอีกแล้ว โอ้มีตัดขาด้วยนะ โอ้ยเยอะจริงๆ ช็อตกันมัน3ช่องอะนะ โอ้โห เอาเข้าไปยิงเข้าไป โอ้โหยิงเบิ้ลด้วย ธรรมดาที่ไหน ช็อตกันแขนหาย
No sweat.
กับบูเบิร์ดที่ shotgun แทบจะพังอยู่ แต่ บูเบิร์ดเราแม่งบางไงวะ แปลกๆแล้ว
Broken parts, we're on it like oil on metal.
Reflect on your actions. Think before you act.
ปึ้ง AP ไม่พออยากได้ AP สักหนึ่งแล้วผมจะเบิ้ลสองตัวนี้ให้หายไปเลย ไม่ยิงก่อนเลย
How about some extra service on the house?
มีทั้งหน่วยคุ้มกัน พวกมึงนี่ครบเครื่องจริงๆนะ ตัดปัญหาก่อน
Rosa, I'm here.
เลือกยิงไม่ถูกเลย
Resistance is futile.
มันหนีอย่างเดียวเลย ผมว่าทางที่ดีควรจะเอา ไอรีนให้มันมีพื้นไฟครับน่าจะเหมาะ
This stuff ain't cheap.
น้องไปแล้ว ตัด ที่มันน่ารำคาญจริง ไอตัวบล็อกนี่เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตก่อนเนี่ยสงสัยจริงๆเลยโอ้แล้วถึกด้วยนะ หนาซะด้วยนะทำไปเล่น ไป
All right, then prepare to die!
ไม่ยอมตายง่ายๆเลยนะสมกับเป็นตัวถึกนะ โกงเราทุกอย่างเลยเกม
Clear the way, trash! I have my plan.
ยังไงก็คงต้องโดน ก่อนนะยกเลิก ก่อน
I have noticed.
กำจัดนี่ก่อน
I have noticed.
ปัญหาคือโดนเยอะไหม
I have noticed.
ไม่หยุดเลย
Rosa, I'm here.
รู้สึกว่าช่วงทางโค้งนี่บอสมัน ยังไงมันถึงอยู่แล้วแฮะ ดูจากทรงแล้วบอสมันฮิวเก่งซะด้วยนะทำไปเล่นไป
I have noticed.
น่าเกลียดเกินพี่ชาย
Consider this a tip!
No battle, no hustle. Time to get those hands dirty. Broken parts, we're on it like oil on metal.
This stuff ain't cheap.
มันก็ ไม่ได้แกร่งขนาดนั้น
Think before you act.
เอา แขนมัน ออกไปก่อน
Think before you act. No one can stop us!
เฮ้ยหรือจริงเราควรจะยิงตรงนี้นะ มันจะได้ไม่ได้ดิบอสมันก็มาบังอยู่ดี ไอ้ นั้นยิงแบบนี้แล้วกันต้านคุ้มกัน เพราะอย่างน้อยแขนก็ขาดไป
No one can stop us!
มันต้านตรงไหนวะ อย่าแขนกูขาดอีกสิ อ่ะตามสภาพ มันถึงแล้ว เรียบร้อย โอเคประมาณนี้เอาจริงน่าจะถ้าจะให้เหมาะก็คือน่าจะหาตัวขึ้นที่เร็วๆมาก่อน นะครับนะ ก็น่าด่านใหม่ๆก็ประมาณนี้นะครับนะ คือถ้าได้ยิงอีกสัก เทิร์นหนึ่งก็ยังดี แต่ดูทรงแล้วผมอาจจะต้องเล่นแบบตัดขาก่อนหรือไม่ก็เอาไอรูนที่มี อัปเกรดน่าจะอยู่ tier 7มั้ง ผมต้องไปอัปเกรดตัวนี้ก่อนให้ถึง tier 7ก่อนภายใน9วันนะ มันจะทันปะวะ <laughs> ไม่ผมเอาจริงผมไม่ได้เติม VIP กับ Battle Pass นะประมาณนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า ต้องขนขวายเอาอย่างหนักเลยคิดว่า เพราะว่าคนขับยังเหลือต้อง ถ้าจะอัพแบบพื้นไฟ ใช่ไหม มันต้องไปปลด อันนี้ก่อนซึ่งอันนี้มาจาก6กับ7-3แล้วก็ปลดอันนี้ ซึ่งมันต้องบอกว่าปลด13ก่อนนะจ๊ะก็คืออันนี้ก่อน แล้วก็ถึงอีกต้อง4 1 2 3 4 5ไม่แน่ใจอาจจะถึงด่าน8หรือเปล่ากว่าจะได้ใช้นะครับนะ ใครว่ากันแล้วกัน นะครับนะ คลิปนี้เรียกว่ามาอัปเดตด่านไอล่านี่เฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากก็คือหลังจากจบด่านแล้วอันนี้แล้วบอสใหญ่ของตัวนี้แล้วก็จะมีด่านมาให้สลับเล่น ในฝั่งของเมลิซ่าแล้วก็มีด่านเพิ่มเติมอันนี้นะครับนะให้เราเลือกเล่น นะครับนะ40 50 60ก็จะได้ของรางวัลต่างกันไปแต่แค่ไม่แน่ใจว่าเล่นได้ครั้งเดียวหรือว่าหลายครั้งนะครับนะแค่นั้นเองนะครับนะ เพราะอันแรกผมก็เล่นแล้วจบเลยแบบงงๆเราก็ไม่ได้ดูด้วยนะครับนะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะคลิปนี้ประมาณนี้กันนะครับน่าจะยาวแล้วนะครับนะรวมกับเวลาเล่นด้วยก็หวังว่าทุกท่านคงชอบนะกับผมเช่นจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกดไลค์ subscribe ครับดูแลสุขภาพนะครับนำมาและมือสลับในปากหมอครับเริ่มในช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับผมเช่นจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend, A break for a better tomorrow, tomorrow.